พ่อจำเป็นที่จะต้องตัดไขว่เสียแต่ต้นลม คือการที่จะให้ลูกนี่หาคู่ครองลูก ลูกจะหาคู่ครองโดยวิธีการไหนหรือเพคะเสด็จแม่ นี่ไงลูก พ่อได้เตรียมพวงมาลัยไว้ เพื่อที่จะให้เธอเสี่ยงพวงมาลัยพวงนี้ หากพวงมาลัยพวงนี้ไปตกที่ใครแล้วคนนั้นคือเจ้าบ่าวของเธอ ก็จะต้องรีบนำพวงมาลัยพวงนี้มาแต่งงานกับเธอ นี่พ่อได้ส่งพระอักษรหรือได้เขียนจดหมาย เอาไว้ที่พวงมาลัยแก่อ่าพวงมาลัยพวงนี้ นี่หมายความว่า ลูกจะต้องเสี่ยงพวงมาลัยเพื่อที่จะหาคู่ครองวันนี้เธอพร้อมใช่ไหมเพคะเสด็จพ่อถ้าหากว่าเธอพร้อมก็อธิษฐานต่อเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ช่วยชักนำพวงมาลัยพวงนี้ไปสู่ชายหนุ่มที่ดีด้วยเพคะเสด็จแม่ จับมาลัยกติดตานด้านคู่รัก ไงประจักษ์ว่าถ้าใครได้ แล้วพากายมากรุงใหญ่ ขณะนี้ที่ชุดาจับมาลัยแล้วลอยไปจากปารา เพื่อจะหาคู่ครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอช่วยดลบันดาลให้พวงมาลัยพวงนี้สู่ชายหนุ่มที่ดี ซึ่งเป็นเนื้อคู่ของเราด้วยเถิด มาเสียงมาลัยขึ้นบนกว่า และราธิดามาประทับ มาเจียงมาลัยขึ้นบนกว่าและธิดามาประทับ มาตุลกับราชบิดา ดังว่ามา ลูกจะรอเนื้อคู่พอน่าอยู่วังไพร หากใครได้พวงมาลา และให้ผู้นั้นมาแต่งงาน ลูกจะรอคอยการกลับมาของพวงมาลัยใช่ลูก ตอนนี้เธอกลับไปพักผ่อนตามสบายลูกนะ กราบทูลลาเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่ตามสบายลูกแม่ ที่นี่ก็เป็นหน้าที่ของนายพูนประโยคครับ นายพูนจะต้องติดตามหาพวงมาลัยพวงนั้น การรถโดยสารเพราะว่าตอนนี้ถนนหนทางมันไม่ค่อยจะดีประโยคครับ เป็นยังไงหรือนายพูน ด้นที่ ไม่ได้ลาดยางหมดต้อยในเมื่อยามหน้าแรงเป็นตุ้น ยามหน้าก้นเป็นเตือก หน้าแล้งเป็นอะไรนะเป็นตุ้นมาอย่าง แล้วมันมีผลเสียยังไงมันคุง อะไรนะคุง ในตุนมาเป็นภาษากลางสิ คือดนจะไม่ได้ราดยางมะตอย ยามหน้าแล้งเป็นตุน หน้าขนเป็นเตือก เป็นเตือกยังไงมันแปลดแปลดไปยัง รถลังกันกี่แล้วเบลน เบลนอะไรคือมันราดไปอยู่ครับ ราดยังไงเอาล้อหลังไปก่อนล้อหน้า แล้วล้อหน้ามันไม่ทำงานไปอยู่ครับ ทำไมล้อหน้าไม่ทำงานเพราะเตือก ทรงพระจุกในพระราชบังโคลนอ้าว แล้วนายพูนแก้ไขยังไง กากราวกระหม่อมบอกว่า งบประมาณหมดไม่รู้พัฒนาพลื้อ ในใต้นาแต่เป็นผู้ใหญ่กันเลยได้จับคนได้ทำให้หมดงบประมาณ ลอยไปกับกระทงแต่แล้ว ใครนายพูน ชวลิต ใครนะชวลิต คนนี้ลอยกันวัดกรอว่ากรอเดียวไว้กรอได้ออกไปกรอเดียวไว้กรอได้ออกไปพี่โป้ไปโป้พี่ใจไปใจพี่จำนำประเทศไทยไปไทยไหนก็ไป แต่ก็ยังคนหนึ่งไปโยกันเจ็ดกราวกระหม่อมลืมลอย ใครนายพูนเมียแก ชื่ออะไรเหรอเบิร์นวี่ เขาชื่อปันเครือไม่ใช่เหรอ ปันเครือกันได้นะจากเบิร์นวี่อ้าว ไปแต่นายพูน นายพูนเดินทางไปประกาศเรื่องนี้ประชาชนได้ทราบพร้อมด้วยติดตามพวงมาลัยครับถวายบังคมลาพระเจ้าค่ะ เมื่อสองพระองค์รับสั่งเสร็จเสด็จประทับ พูลคำนับและปากไก บัดนี้ไม่เลวไหล มาก็โกดโกศนาที่ตัวราใจ เพื่อปราศัยบอกคราว พูนจะเล่าต่อผู้คน ประกาศให้ประชาชนได้ทราบไปต้านี่วิทยุกระจายเสียงสักเดียว ได้คนรู้จัก นายสถานีกลับ อยู่และเชิญกลับอายุ โอ้ไม่ค่อยยังได้ไมโครโฟน โล อย่าเก๊ก โลกลับ เอออยากได้แต่อย่าเก๊กนะงอก อยู่ในเรา โลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หรอ ศูนย์เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งหรอ วันตูทีโคควายซิกเวเด็กนายเทน เต็นนายเอกเวนซิกควายโคทีตุวันเออ รอกับ อย่าเค้ก เคยเดินตวนตักชิ้นกับ พอคุณตวนอยู่นี่ครับเชิญกับคุณตวนผมไม่รู้ว่าเคย สวัสดีกับตันผู้ควัง รายการเที่ยงนอกเที่ยงกา คำมาพบกับตันผู้ควังอีกเช่นเคย รายการนี้กุปตั้มโดยข้างกายยา สมุนไพร ชาตวนทองเก่าๆ พี่น้องกับกับ สำหรับลูกผู้ชายที่เจอไอ้เป็น ใครได้พวงมาลัยก้องประติดา ใครรีบมาแต่งงานทันทีจบข่าว ต่อไปกวางข้าวเศรษฐกิจก้าวก้าว สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ราคายางแผ่น ทำงาม เป็นบางปริบ เก้นซื้อกิโลกรัมละสิบหกบาท กี่ก้อนจุกดินปลวกไว้ใน กิโลกรัมละเจ็ดบาท ขี้ปลอก ลักต่อยปลอกสวนเพื่อน กิโลกรัมละหกบาท ดีปรียุ่มละบาท เคยแขวกละบาท ลูกเนียงเปาะสองขวาต่อหนึ่งหน่วยไป ต่อไปรับความงานเพลงจากสถานีครับ เออเออเออ เออเออ วันที่สิบ เดือนมกราวันที่เก้าเลยวันนี้ตุยตุยตุย วันที่เก้าเดือนมกราของราชาได้รับสั่ง ให้ผู้นายออกจากวังเมจุดมุ่งหวังโฆษณา หาคน ที่ได้พวงมาลัยของทำไว้ที่ดาชาว หากพวงมาลัยไปคล้องเบาให้รีบนำมาลามาแต่งงานกับบุตรี เตนครโพประชาน ให้ผู้นายมาจัดการ ทำหน้าที่โฆษณา วันที่ข่าวมอคอ รู้แล้วนอม่อมพ่อสั่งมา ให้ผู้นายปากายมาโฆษณาตามพวงมาลา ของราชเทวีด้วยความมุ่งหวัง ผู้นายต้องออก มานอก ราชธานีจากโพประจันบอกน้องบอกพี่ ในวันนี้แล้วผลก็พากายมา ป่าไก่ ไม่เลวไหลจากอำเภอหัวไทร ไม่มีปัญหา เมื่อวันที่แปดกเดือนมกราคอนเสิร์ตนั้นน่าอยู่อำเภอหัวไทร เดินทาง โดยมุ่งหวัง จากเมืองตรังแล้วไม่เลวไหล เดินทาง มาเร็วไว ด้วยความตั้งใจและพูนโคจนา เดินทางมาในวันนี้ พูนคนดีก็หรือไม่มีปัญหา จากหัวใจแล้วตั้งใจรีบมา พากายามาในทันที รู้แล้ว ไม่ใจตำแขก วันนี้วันเด็กแล้วก็บอกน้องพี่ โฆษณาบอกเล่ามาข่าวปาที ไงน้องพี่หอหรือนำพา เตือนน้องอนุชนรุ่นหลัง เตือนน้องอนุชนรุ่นหลังพูนได้มาจากตรัง ไม่มีปัญหาว่าก็อยู่ดีมีทุกกุราพร้อมด้วยปลาลาหาหน้าไม่ดีเป็นอนุชนที่เป็นพ้นของชาติอยากให้ปราดหอหรือตอนนี้คำควันนายกกะน้องเออที่มีเป็นคำควันที่ดีให้น้องปฏิบัติตามไป พี่น้องพวกปองนาปาของสุกุราตายาวชนสุขใจ นายพูนประกาศบอกมิตรญาติเรไว้พร้อมกับตามมาเลยมาจากปารา เดินทางเอ้ยในวันนี้ บอกน้องพี่ ในปัญหา ที่กว่าหญิงหรือได้เสียงมาลา โฆษณามาในทันที เดินทางมาบอกมิตรไม่มาถึงอำเภอหาดใหญ่ มิตรไม่แสนดีที่บอกก็โตแม่ปอที่มี ในตอนนี้พูนกะโคชนะเอ็นหนังตะลุงและมุงมาแนวไม่ เป็นจอใหญ่ยี่สิบเมตรกว่า ผู้นายกะก้ามาโคชนาเจ้าจังหวัดสงขลาให้รู้อีกที ประกาศแล้วก้าวบริการ บอกทุกท่านมาในตอนนี้ คนตีว่าควักรถตีนี้ น้องปีไงไปเอาเสียกัน บอกแล้วว่าเวลามันลวงรถคันที่ม่วงยี่ห้อกลิตัน ออกมาที่หนึ่งทะเบียนนั้นไงไปเอารถกันก็บอกว่าหมดเวลา พี่น้องเออปุ่นในเนื้อหนุ่มก็บอกว่าหมดแต่เต้ตุ่มต่อเดียวยังมีปัญหา กิดตั้นไปเอาเจ้ากันเจ้าตา หน้าปลาแต่ควักรถไปคนใด บอกแล้วเผื่อไม่ไงแปรเปลี่ยนเลขทะเบียนก็บอกมาเที่ยไหม ออกกากะที่หนึ่งนั่นไง โปรดไปเพราะเวลามันหลวง ไปเอาไปเอาเที่ยกันเจ้าก้องรถคริสตัลพี่น้องเออกันที่ม่วง เวลามันเวลามันหลวงผู้นายปุ่มพวงประกาศในเพลงโฆษณา เวลาพอในตอนนี้น้องและปีกลัวจะมีปัญหา อีกกันหนึ่งจังหวัดสงขลา อีกกันหนึ่งจังหวัดสงขลา น้องจ๋าให้ไปเอารถตี ทะเบียนนั่นคือจ้ามคอเลขที่ต่อกะที่กาวออกที่ กันหนึ่งก็ก่อควันอีกที่ห้าห้าแปดมีเลขตามกัน ห้าห้าแปดห้าบอกปีไปเอาสักทีคนที่ควักรถนั้นอย่าค่ะพี่ทองไม่เอาอย่าค่ะปิดสวิตช์ไฟก่อนพี่ทองอย่าอย่าค่ะเดี๋ยวใครมาเห็นมันน่าเกลียดอย่าค่ะกูกันกันว่าเขาล็อกแม็ด กันแล้วอย่ายังเคย นอนยิบลูกเคยแววแรงคนเดียว ความสุขไว้ ปิดสวิตช์ไฟอ่ะจะผมตามเกี้ยงป๋อง ความสุข ความสุขความสุขเข้าใจหรือเปล่า <laughs> ปิดสวิตช์ไฟเกี้ยงป๋องใจยังมั่นแล้วแกงกอกจ้องพอแล้วนะ เกี้ยงป๋องมาแกงกอกจ้อง อย่าว่าปนันจีบครูเลย อันครูแกโรงเรียนกลางบ้านเราแค่รถลืมขึ้นสแตน ไอ้ต้องเอาซะยืมรถเด็กยิกไปคนกรุกับคนกรุลืมขึ้นสแตนว่ะ ครูว่าเพื่อครูว่าขอบคุณค่ะที่อุตส่าห์มาบอก ต้องว่าเพื่อ ต้องว่าไม่เป็นไรเลี้ยวครับประดังพึ่ง ใช่ว่าก้องกูกระจายขึ้นที่กัน จีบครูอย่ามันไล่มันแป้นตีโหลกอยู่ ไล่นี้ไม่ใช่ไล่เปล่าไว้ ใช่ขั้นกันไว้ ได้ไล่ตายอกจริงกับกูกว่าว่า เดี๋ยวจะตายแล้วดูก้าวตายมานบได้ได้ติดร่างกัน มาเพื่อคริสก้าวตายอิดบอดอะไร อุบาท อย่าจีบกู้โยมกลางกอก กลางกอกในคำว่าเกเรือวินไม่มีทาง ไม่แน่นะเว้ยเวลาติดไปกำลังมังคุดว่าถึงญี่ปุ่นเหมือนกันแหละ จะเดือดตาย แต่มึงอะมึงเครียดไรกายโตมึงไม่จบ ใช่มึงรู้จักนุ่นบวชไหมกันนุ่นบวชนุ่นตำบวชเด้อ ไอ้โต้ชวนกูไปกินนุ่นบวชบ้านเขา มาว่าไปกินนุ่นบวชบ้านเราพอกูไปตึงปี้ไรกันแล้วใช่นุ่นอ้อวอนพระอยู่บนปลายมัน เห็นว่านุ่นบวช ไหนเห็นเวลาคนอ้อวอนเดี๋ยวคนบวช พอกันนั้นน้อยอันต้องอยากไปล่วงนุ่นนะ เปรต ที่กูไปบ้านมัน จังกูว่ามันเลี้ยงกบไว้ไปกินแกงกบพอกูไปถึงแห่ชูมาเร็วเกินว่ะ กบกูไม่ใช่ที่ แกงกบอนุบาลขอน แกงไอ้ร้อยโลกเกียด โลกเกียดรู้แล้ว ที่กูไปบ้านมึงว่ามึงแกงกันเบ็ดให้กูกิน ใช่มึงไปแจ้แรง ตามจริงนอไม้ถึงมันแก่เนี่ย มันเป็นไม้ไปอย่างง ไอ้รอบกันนี่ตายรอบกันโขเปรตกูเครียด จริงแต่กูเครียดหนึ่ง มันจบกินแล้วย่าจกใหญ่เรื่อยโบเปรตนี่ นี่เออ พอมันไปเล่หัวจนพอใกล้พอไอ้โต ไปเล่หัวจนหัวแทงกันเลือดออกป้าตุ้ยก้าไปรองเลือดหัวเยียบตายผ่อน กูถือว่าพอกูตายในการนับปฏิบัติหน้าที่ กูถือว่าหัวเป็นก้องจอบ ก้องจอบก้อยก้องจอบครอบครัวเรา จอบหัวเออถ้าน้องถ้าหัวกับนางงามให้กูเหลือกูย่อมมาหัวหัว กูเอานางงามมาเนี่ยกูเอานางงามมาเนี่ย แต่ถ้าหัวกับนางงามยืนอยู่ตึงระเบิดลงตึม ก้าหัวกาดไปตั้งอยู่กลางก้านางงามกาดไปตั้งอยู่กลางสู้เอาก้าไหนกับบ้านนะ โอ้ก้าหัวอะไรเงี้ย โอ้โอ้ก้าหัวเนี่ย อืมก้าหัวโอ้แต่แม่มึง ใช่ไหมโอ้ก้านางงามอ่ะ เสีย ปี้กันแลกเหลืองแดงกับปากเปียกแจ๊กแจ๊ก ปากเปียกแสดงว่าในบอกดิบเออ ให้ร้อยเนี่ยล้ำนะ แต่ถ้าได้เนี่ยล้ำมาถึงนายบอกสักเต่าแก่ง มาถึงตอดอุดให้ต้องบอก เสร็จแล้วปอก ยิบตั้งแต่ปากก็ลอกกันต่ำมุมกับบอกมันเทสิมาองศาวัก ลอกกันตั้งแกรกแต่เราจะต้องปอกตอกกลางปอกก็มีความหนา ใช่มีความหนาสักประมาณไม่เกินหนึ่งเซนติเมตรใช่เพราะฉะนั้นเจียจะติดเปลือก ปอกแกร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 กเลือแต่เหนียวแต่ดัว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 อยู่ ไม่ฮักไม่ฮัก คนทำไมจี้กันจริงไม่ฮัก เมียทำไมจดทะเบียนไม่ฮัก มันเนียนเหนียวล่ำนะ ทีนี้ก็เราเดินเข้าไปในลาดนัดเลย แล้วว่าปากชอบน้ำตาลก็จะควางอยู่บ้าง แล้วพอปากชอบน้ำตาลใกล้กวางอยู่เราทำไอ้เนี่ยล้ำดัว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 แล้วหักล้นวุ่มลงไปในกระสอบมันไหน ทีนี้เราไปขอโทษเจ้าของน้ำตาลขอโทษไม่กล้าเออแนวลำผมอุบาทล้นลงไปในนี้แล้ว ผมมีตื้อแต่มือหยัดแม่มันโดดลงไปจัก ผมขออนุญาตทำโทษที่ทำเพื่อเราช่วยน้ำตาลและตอกเออช่วยเอ่อแนวลำต่อกับชอบน้ำตาลเลยจัดเปรตปีปีปี ผลปรากฏน้ำตาลติดมาโลเลือปักเสือใจแล้ว รอดนี่ได้กล้องเปื่อนไม่ปักเสือไอ้เปรต แล้วก็ดีไป ตั้งไอ้ทองตั้งไอ้โต นี่แบ่งแบ่งกันเวิร์กมาแล้วยังไม่โตกันปึ๊ด มันไม่โตกันจริง หันวันก่อนเตี้ยงกัน ได้ปลาจอนมาตัวไงโตอีตอม ไอ้ทองไอ้ไอ้ไอ้ตองไอ้ตอมไอ้โตไอ้แกงแกงจอม แล้วเป็นไงเตี้ยงเตี้ยงไปเตี้ยงมาตำปลาตั้งไว้ไอ้ไอ้โต้หนูติ้มเครื่องตั้งไว้แล้วไอ้ตองหนูไอ้ตอมไอ้โต้ไอ้แกงเป็ด แล้วเป็นยังไงเตี้ยงไปเตี้ยงมามาป้ากินผล จอนแต่มาอันตึงออกไปกับมาร้อย ใช้เครื่องโยเตกูเลย แต่จัดมันป้ากินกินไก่เลยจัดติ้มเครื่องเป็น ปักกินได้แรงออกไปไอ้โต้ก็ ช่วยแต่ไอ้ตองไม่ช่วยเพื่อ มึงกันตัวช่วยกูตั้งแต่คบกับมึงช่วยที่สุด ไม่ช่วยเลย ช่วยเลยอ่ายกขึ้นแล้วยกขึ้นแล้ว ยกวันอย่างยี่สิบคนเนาะไม่ใช่ปักเสียกายก ใจปักข้ออนุญาตจะพอยกลิ้น ยกยี่สิบแต่งตั้งยี่สิบก็ได้ ทำให้ตรงกับวันจันทร์นั้นเออ ช่วยเพื่อโตมึงกายจากกาประจำกอบกายต้อง ไม่ช่วยเพื่อวันของกูได้เบียร์กาตั้งส่วนยางแปดร้อยที่นี่กูไปหนังอยู่ที่งัดใหญ่หน่อยเออไปหนังถึงกินเบียร์ได้สักสองแก้วได้อีเจ้าอันมาพี่กินด้วยสิคะ ทั้งว่าเปลือกว่ากินเลยน้องพี่เลี้ยงทั้งเปทำใจคอย มันบอกกินได้สักสองแก้วได้พี่ พาน้องไปนอนหน่อยสิใจเมาเลย แล้วช่วยเพื่อพบยิ่งงาม ไม่ช่วยเพื่อพอกูติดหลังมันแรงพี่พาน้องไปนอนหน่อยสิแรงไม่แรงเปล่าป่าว่าบ้ามาตั้งบนกลางกู <laughs> กลางตั้งบนบ้าเออ พี่พาน้องไปนอนหน่อยสิ กูพาเข้าบังกะโลพอไปถึง ใช่ ตอดปลาตอดไรปอนปลาคนนู้นหนุ่งปลาคนนู้นปอนนะมาแต่กูกูตกว้าวเดียวใจโตกระเตยก็ยาวว่ากูลาว มึงว่าเพื่อกว่าว้ายประเตืองนี่ว่า เล่นปอนนูเล่นได้โยใจ ช่วย กูช่วยว่ามันเลย ใครกู พี่ทองเด้อเด้อ ก้าวไปไหนห้างนี่ไปเจอใจเอวรักเส้นก้าวห้างน้อยไม่ต้องบอกว่าห้างน้อย ก้าวไปถึงอีเจอใจเอวอีเจ้าวันยืนอยู่กว่าน้องใจเอวนี่เส้นเท่าไหร่ ไม่แรงกูช่วยมือพอเห็นช่วยมือเห็นมันมันไม่แรงเลยกูกอด พอกอดไม่แรงเลยทีนี้กูกลำวาน พอกลำวานเจ้าก็ง้างมาเฮ้า ใส่มากลำวานรัวบุญจ้ะนะอ๋อ รัวบุญเหรอ เสื้อผ้าจอกปลอกมัดเลยว่าสามร้อยปรับกูสามร้อย กูบอกรุงเจ้ากูแก่เกณฑ์เนี่ยผมถ้ากูไปแล้วกูเห็นกูยองต่างลังเตียนกูว่าเด็กแต่ว่ากูเสียสามร้อยวันนี้กูคลำให้ลุด กูยองไปถึงกูคลำว่าเลยว้าวเรือแปดปันนะเรือใช่ตัวของเจ้าก็ง้างแล้วเลยเอา ไอ้รัวบุญก็เหลือนเดียแล้ว ชาบเหลือไป เนี่ยเรากูไม่ช่วยเรื่อง นี่พี่ทอง ทำอะไรได้เข้ามาทานเนี่ย ทำเพื่อได้จานมาอุ้งใช่ ก็เรามีความรู้อยู่กับตัวไม่ติดกลัวเลย เป็นศิลปิน แล้วเป็นศิลปินอะไรแกมันเกิดจากความจนต่างเอง ศิลปินเออ เกิดจากความจนเพื่อมึงคิดกันมึงเคยได้ยินไม้เพลงแต่เขาแต่งว่ารวยไม้พุทธ ส่วนมากยังเพลงจนยังเพลงจนเพ เพลงรวยเคยได้ยินไหมกูไม่เคยได้ยินจริงอะให้เพลงแต่ว่าพี่รวยแล้วอีตายโอ่งแล้ว น้องแก้วยังเบี้ยสิบสอบน้องนางนารี แม่คนดีเธอคงไม่ชอบ มีเบี้ยมีเบี้ยสิบสอบน้องคงไม่ชอบน้องเออคนรวย ใจเบี้ยใจไม่สึก ต้องนึกเถอะนะคนสวย พี่มีเบี้ยมีจนรวย ผมว่าช่วยมาช่วยนับทางโจกครึมครึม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  โจกครึมครึมเออ ร้อยนะโจกใส่ก้อยร้อยวะอับ เพลงจนเป็น ปลอบปีมันจน น้องมันก็ต้องจน พ่อมันจนแม่มันจนโคตรมันจน จนจนจนกันตั้งโคตรเลยพ่อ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  แกเครียดกันเลยเหล่า ไอ้จึงมึงศิลปินเหรอ กูศิลปินเจอดังอ่ะ คอยเอ๊ะเอ๊ะก็ต้องเลยตึงซี่วิทองวัก นี่ออกสักจุดแล้วดิ จุดอะไรเอ๊ะก็ใช่จุดมากขัดดังเลยนะ นั่งประตูไม่ลูกมีมากขวัดดังเลยอ่ะ มึงกูต้องมากัน วัก ออกมาได้กู มาได้กูมาจากไหนมึงฮอบ กูเต้งได้ตายโอ้จริงหมดอีก แล้วออกปลื้มปันนั้น มันโบเวลาไปขึ้นปอกโยต่ำห้างร้าน ก็เราเขียนในสุภาพเลย มาเราเปลี่ยนเป็นสุนัขจ้ะ สุนัขร่วมประเวณี มารดาคุณทอง แปลว่าเพื่อมาจะในท้องเลยบอก ไอ้แกมึงอย่ามาตั้งกูแต่งแต่องแล้วค่อยมัด เกลียดกู หรือพี่ทองมีเสียงเพลงมีเสียงเพลง หันล่ะพี่ครับ โอ้ ถ้าพี่ทองร้องเพลงได้ผมยอมรับ เดี๋ยวจะร้องให้ฟังสักเพลง เพลงไรหอกเจอมาเลยรู้ทองการเพลงไร วัก ช่างได้เออเนี่ยนักร้องตามสั่งวัก สู้ตั้งเจอให้กูร้องได้เป็น เพลงอะไรไอ้โต หูบองหลาอ๋อ รูปี้เลย เพลงหูบองหลาร้องเปลือ นักร้องแข่งกับ